แฮมแฮมฮันนี่สวัสดีทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับทุกคนนะฮะเข้าสู่เกม Terraria ตอนนี้เราอยู่ในช่วง hard mode แล้วอาชิบหายถือผิด หลังจากที่เราได้เข้า hard mode ไปเลยสุด เต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าเพราะผมนั้นต้องทำที่ฟาร์มเยอะมากและค่าของในการอัพอย่างแพงเลย หมายความว่าตอนนี้ผมแทบจะหมดตัวเลย มันโคตรเย่ แต่ถามว่าเป็นอะไรมากไหมก็ไม่เท่าไหร่ก็โอเค ก็โอเคดี เพราะตอนนี้ผมได้ทำชิปหายเก็บ ของอีกแล้วหายไปไหนเนี่ย น้ำยาผมอยู่นี่โอเค ก็ว่าหลับมันหาย เจอละ อย่างที่เห็นเลยผมใช้เวลานานมากดูจากสภาพของที่มีอยู่ในตอนนี้ก็น่าจะเชื่อผมได้นะ อันนี้ต่อนี่ขนาดว่าเป็นของที่เรา ฟาร์มจากการตกปลาทิ้งเอาไว้แล้ว แต่ว่าตอนนี้ผมมีเงินเยอะ เยอะอยู่ มีอยู่ประมาณ10อะไรนะ10แพลตินัม100โก พูดง่ายๆว่าเต็มอิ่ม และถ้าเป็นไปได้ผมอยากตีบวกอันนี้ ให้มันได้ของดีๆด่วนๆ เพราะผมจะต้องสู้บอส อาเคเมอร์เดอร์แหละ ดีอยู่ มา ผมได้ทำสนามสู้บอสให้ทุกคนละ บอสที่เรากำลังจะสู้กันมันคือบอสอย่าง ควีนสลาม ผมเตรียมมา10ตัว ไปวิ่งหาแทบตาย <laughs> ทรมานมาก หาควีนสลามทรมานสุดๆ แล้วตอนนี้ผมก็ได้กุญแจไบโอมแล้ว แต่ว่าผมนั้นน่าจะเก็บไป <laughs> มา อันนี้คือสถานที่สู้บอสของเรา มันจะเป็นแบบนี้ พื้นลาวา เราลงได้ เพราะเรามีกันลาวาอยู่ เราจะลองสู้กัน นานี้ ไม่ เป็นไปไม่ได้ โอเค ผมลืม อันนี้ก็แล้วกัน มี24 ก็ตกอยู่ประมาณที่สู้ได้ และผมต้องภาวนา ขอร้องละ ฮอลโล โอเค พอ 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 กลายเป็นไบโอมฮอลโล นี่ ทำไมมัน เฮ้ย อ้าว ไอ้เหี้ย แม่ง เอ้ย ไอ้สัส ล้มตายแก แม่ง ถ้าเกิดทีเนี้ยไปได้ปะได้ โดยเจ้าของเกม เอ้ยหรือว่าที่มันโหดขึ้นเพราะว่ามันไม่ได้อยู่ในไบโอมมันด้วยหรือเปล่าโอ้ โนชิบหายแล้ว โอ้โหนี่ขนาดผมกินยาลด damage แล้วนะ นี่ดูความไวในการรีเลือดผม <laughs> มันต้องอย่างนี้มันถึงจะสู้ได้ ปึ๊บโอ้พุ่งผ่าน <laughs> อย่างนี้ไม่แพ้นี่ ไม่รู้จะสู้ทันไหม <laughs> ก็สู้ว่าไม่หมดไม่ได้เลย ผมก็ยาว ผ่านไปเรื่อง เขาผ่านแล้ว เรื่องเรา โอ้ใช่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 นะ ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ What? เออเออเอาดิ <laughs> ผมเลือดทัน ที่โกงไปเนี่ยเลือดโอ้ยโอ้ยโอ้ยจะโดนรัวๆไม่ไหว เออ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  โอ้ยแรง50ไม่โอ้ยเลือดทันไม่กลัวเท่าไหร่ โอ้โหนี่ขนาดผมเตรียมตัวมาโคตรดีแล้วนะ เสียงตายโคตรแน่แต่ผมก็ได้รับมาแล้วเป๋าสลาม1ใบ อย่างนี้ต้องทำไงครับสู้ต่อเลยโอเครู้แล้วชนะได้ 10% มานะ มันชุดเวทเหรอ save ammo มีนี่ด้วยโอเค ฮ่าฮ่าเรียบร้อยเต็ม ผมหวังว่าจะพอนะ เฮ้ย มึงเริ่มต้นตีนะ อันนี้มึงเริ่มต้นตีนะไอ้สัตว์มึงกวนตีนมึงกวนตีนเวียนกวนตีนนี่คิติคอนมันต้องอย่างนี้ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเออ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 ไม่ละไม่ละไอ้แย่ละผมลืมกินยาผมลืมกินยาผมลืมกินยา ปาก เฮ้สวย <laughs> ได้อยู่ ไม่แย่ไม่แย่เทคนิคนี้ เทคนิคนี้คุ้ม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  เจ็บเจ็บตีกูไม่ได้ไม่กลัวแล้วอย่างเงี้ยเออเออ เออเออกลัวแล้วกลัวแล้ว <laughs> กลัวแล้วกลัวแล้วไอ้เหี้ยอ้าวโอเคอยู่ โอ้ย damage อภิมหาเบา บีบับ เออขออัญเชิญเฮ้ยลืม อย่างนี้เลย ตีตีผมตายแล้ว <laughs> ผมตายแล้ว เฮ้ยตัวนี้ไม่เกี่ยวไปคิว ตัวสลัดก็มาเว้ยเฮ้ยขึ้นมาได้ไงเฮ้ยเหี้ยขึ้นมาได้ไงไอสัตว์มึงขึ้นมาได้ไงเนี่ยโอ้ ไอ้เหี้ยขึ้นมาได้ไงเนี่ย โอ๊ย โอ้ยเอ็ดนะเว้ย ถูกแล้ว เฮ้ยเหี้ยอะไร ตอนนี้กูปาทิ้งหมดเลย อย่ามาตุกไอ้เหี้ยเออเอาไป ไอ้เหี้ยมาจากไหนเนี่ย ไอ้เหี้ยจะไหวไหม โอเคคือความสวยอยู่ไม่คิดความติดก็ได้เยอะอยู่อะเนี่ยเอาวะ ที่ล็อกเป้าไปเลย โอ้รอดแล้วรอดแล้วอาจจะทัน เออเออไป โอเค มีถังน้ำรับคิวเลือด ไม่เอาดิหนีดิ <laughs> ลูกน้องโคตรกูจะเลยยิงไม่โดนไอ้ห่าเอ้ยโอ้ย ได้อยู่ เริ่มกะได้เริ่มกะได้เลย เอาดิเอาดิคิดดู เซตไม่มี damage ไม่เป็นไรเอาคิวมันไปต่อยไม่ไหวว่ะ เยอะไปเยอะไปโอเคได้อยู่ เออลูกน้องก็ดีเอาดิ อะไรก็หมดเวลาแล้วหมดเวลาแล้วสู้ได้สู้ได้จริงสู้ได้อยู่ จะบอกให้หนีเราไม่โดน หาโอ้ยเออ โอ้ยโอเค โอเคเลย สู้ไหวอยู่ โอ้ย แล้วเดี๋ยวผมไม่เอา summon มีดมา เพราะว่า summon มีดอะ <laughs> มันเบา <laughs> มันเบาเกินไปมันตามกลับมานี่ก็ได้ แง่ เกม เก็บแล้วเว้ย ใครบอกให้มึงมา <laughs> ไอ้ชิบหายเออ เอ้ไอ้เหี้ยมาตอนไหนวะ ไอ้ซัมมอนเนอร์สุดถึกไอ้สัส ไงล่ะไงล่ะไอ้เหี้ยแม่งลำหัว <laughs> เย้ไม่ด้วย แม่ดรอปครบเลยเว้ย แล้วก็แพ้ไปแล้วโอ้ย เว้น ผมนึกว่าแค่หัวโดนนี่ก็นับนะไม่นับแฮะ ผิดแผนผิดแผน โดนกู <laughs> ไม่รอดแล้ว <laughs> แน่จริงก็มาดิว่าไม่ใช่ตัวนี้ไม่เอาตัวนี้ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตอนนั้นไม่เอาตอนนั้นแรง โอ้โหรวย แชนเดเลียที่นอน โคตรแพงโคตรเท่ Battle Potion ด้วยเอ้า มา จะพักตาย ไม่มีค่าไอ้เหี้ยเนี่ยมาทำแพลตฟอร์ม ขายไป ไม่คิดจะมีอะไรดีดรอปมาเลยไงวะ ฮะ เฮ้ยผมได้เวทว่ะ <coughs> โอ้ย ไม่ต้องไอ้นี่เลยเว้ย อยู่ดีๆมันก็มีคนอยากให้มีคนอยากอัญเชิญให้ อ้าวหวานเลยอย่างเงี้ย <laughs> โอ้ยชิบหายแล้ว <laughs> ฉลาด <laughs> ไอ้เหี้ยคนที่กูเลย โอ้ยแล้วเปิดประตูนี้ตัวละครพอละนะ โอ้ยโอ้ยเจ็บโอ้ยเจ็บเกินเฮ้ยเจ็บไปอย่างนี้ไอ้หมด ไอ้เหี้ยจะตาย เฮ้ยวาร์ปสิ เฮ้ยโอ้โห โอเคพักเหนื่อย พักเหนื่อยก่อนเอ้ยแต่ใจเย็น ใจเย็นเลือดจะหมด เออพักเหนื่อยแป๊บนึงโอเคพร้อมละ อ๋อ ยังไม่เนี่ยแม่งอยู่ได้ไอ้เหี้ยเวลาจะหมดเลยแต่ ยิงอย่างนี้ก็ได้นี่ ไอ้เหี้ย <laughs> เอาดิกูสับอย่างนี้เลยเอ้า ไม่มี damage ยิงอย่างนี้ก็ได้ไอ้เหี้ยงอน เดี๋ยวรอด้วย โอ้เหนื่อย <laughs> โคตรขี้โกงเลยว่ะ เหนื่อยพักก่อน เหนื่อยจังเลย เฮ้ยได้อยู่ ชนะละ <laughs> เออได้อยู่นะเนี่ยทำไปเล่นไปง่ายง่าย <laughs> ชี้เกือบตาย เกือบตายอ่ะ แต่ชนะมาได้โอเค แม่ง น้ำตาจะไหล เทคนิค มันคือเทคนิคเว้ยทุกคน <laughs> สวยสวยสวยงาม